พร้อมไหมคะ
ครับผม
ค่ะเวลาทักทายกล้องก่อนแนะนำตัว
โอเคครับ one two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเป็นร่วมเขาน์ดาวน์ที่ ICONSIAM
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีแห่งนี้นะครับผมก็จบว่าปีแล้วได้มาแล้ว
ใช่
ปีนี้ก็จะทำให้เต็มที่มากกว่าเดิมครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์มารอให้ทุกคนได้ชมกันด้วยครับ
ใช่ อ่า
เรียกว่าพิเศษขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะไหมยังไงบ้าง
เราพิเศษทุก stage อยู่แล้วใช่ไหมนาย
ใช่
เออ
แต่ปีนี้มันพิเศษสุดๆครับ
ใช่
เฮ้ย
จริงปะ
ไม่อยาก spoil เลยอ่ะ
แอบ ไม่อยาก spoil เดี๋ยวต้องรอดูดีกว่า
เออ
เออ
อยากให้อวยพรแฟนๆที่ ICONSIAM หน่อยสิคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขในปี 2025 นะครับ ทุกคนได้กลับไปหาครอบครัวได้ใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเลยนะครับ
เย้ไอ
ค่ะปีหน้าค่ะ
inter fan ไหม inter fan
มีแฟนมาอวยพรแฟนครับ
Wow. Hello, we're ATLAS, and we want you guys to have a great time this Happy New Year and um, have spend lots of time with your families, lots of quality time, lots of love around. And we hope you guys travel safe and always be careful while driving. Thank you.
เย้
ค่ะปีหน้ากำลังจะมาถึงแล้ววงเราจะมีความพิเศษอะไรมาให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
โอ้โห
เอาเป็นว่าไม่นานเกินรอต้นปีมีอะไรพิเศษที่พิเศษจริง
อ่
อ่า
ๆ มาให้ทุกคนได้
า
นี่แล้วกัน เอาพรุ่งนี้ก่อน
เออ
พรุ่งนี้เลยฮะ
อาจจะมีเลยเหรอ
ทำไม
เดี๋ยวจะมีปล่อยเป็น teaser ให้ดูแล้วก่อน
เอ้ย
เออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ดูละก่อน
ดูละก่อน เป็น teaser ให้ดูก่อนละกัน
ติดตามที่ไหนนายติดตามที่ไหน
อะไรอ่ะ
ติดตามที่ Atlas Official เลยครับ
อ่า
เออ
แต่จะบอกว่า ATLAS นะครับ มีเซอร์ไพรส์กับทุกคนในทุกๆปีอยู่แล้วใช่ก็อยาก
ครับ
ใช่
ให้เราติดตามดูว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าเราจะพาไปเดินทางที่ไหน
ครับผม
อ่า
จะพาไปสำรวจแนวเพลงยังไงกันต่อไปนะครับผม
เฮ้ยเพลงใหม่เหรอเนี่ย
ว้าวเฮ้ยเพลงใหม่อีกแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเพลงใหม่หรือเปล่าบ้าโอ้
อะไรออกมา
จริงปะเนี่ย
ได้ไหมว่าจะเห็นแบบเราแตกต่างไปจากเดิมยังไงกันบ้าง
ผมจะหล่อขึ้นมากๆเลยครับ
อะไรแค่นี้ก็หล่อพอแล้วพี่จู
เอาเหรอแล้วรอรอ
อาจจะได้เห็นพี่จูล่างคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หมดยุคแล้วเออร์วินต้องมาแล้วแทนพี่จูแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็รอติดตามดูครับ ผมว่ามันเป็นปีปีหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากก็น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับพวกเรา ATLAS ครับผม
ปีนี้ก็ผ่านไปแล้วแบบปีนี้มีอะไรประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
อุ้ย
เยอะเลยครับ
ภูมิภูมิว่าไงภูมิ
ผมว่าหลักๆอ่ะปีนี้สำหรับพวกเราคืออ่ะอย่างแรกเลยคอนเสิร์ต
ครับ
ครับผม
คอนเสิร์ตพวกเราเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราครับ แล้วก็บัตรขายหมดเร็วมากแล้วคนดูเยอะมากก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เรารอคอยมานานครับผมก็ขอบคุณมากๆจะจดจำปีนี้ไปตลอดเลยครับผม
ครับ ครับ
เหมือนมีแฟนๆรักเราเพิ่มมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆนะครับ คือเราเห็นหน้า ALIZ ใหม่เยอะมากๆ คือรู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยครับผมที่บ้านเรากำลังโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเป็น ALIZ กันนะครับ
ช่วงนี้เราเจอ fanboy เยอะครับ
ใช่ครับ
เออ
Come on come on
เย่
โยโยเจอเพื่อน
we are friend you know
วันนี้ ATLAS มาในธีมอะไรคะ
เจ้าชายครับ
เจ้าชายร่างทอง
แห่ง ICONSIAM yeah
เออ
yes
วันนี้เรามีโชว์เนาะอยากให้แต่ละคน spoil สามคำสำหรับโชว์วันนี้
อุ้ย
โอเค
ไม่
สามครับ
สามคำ
เอาเอานึกนึกว่าสามคนหมายถึง
สามค
ไม่พิเศษ
ครบละ
ใส่ไข่
ตื่นตื่นเต้น
เออโอเค
ไม่ใช่คนดูตื่นเต้นผมเนี่ยตื่นเต้น
อ่า
ครับผม
สุดยอดมากเลย
อ่าสี่
ไม่เคยเห็น
เออ
เออ
โอ้ย
ดีที่สุด
แบบใหม่
ปัง
เลย
เออ
เออ
ขอเพลงช้า
อ้าว
เออ
เจ็บกระดูก
เออ
อ้าว
มาแรงป่อง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ เฮ้ย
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 เฮ้ย spoil
อะไรคือแมลงป่องอะ
อะไรอ่ะ
Scorpion Scorpion
อะไรอะ
Scorpion อะไรอ่ะ
โดนกัดมาเมื่อคืน
รอดูครับรอดูรอดู จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆจริงหมายถึงว่าเราอะตื่นเต้นมากๆจริง
ได้
แล้วนี้เดี๋ยวเราอยากให้พูดถึงปี 2025 ของแต่ละคนวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อ่า
อ่า
พูดถึงปี 2025 ของแต่ละคนครับ
ครับผมสำหรับการลงทุนในปี 2025 นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย
วางแผนของ 2025 นะครับผมพวกเรา ATLAS ก็เตรียมผลงานหลายอย่างมา เพื่อที่จะปล่อยออกมาให้ ALIZ ทุกคนได้ได้รับชมแล้วก็รับฟังนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเอ่ออยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นในการรอชมทุก ๆ อย่างที่เราจะปล่อยออกมาครับผม
เจนไหมพี่เจน
อ่ะพี่เจนล่ะพี่เจนล่ะ
เออผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกอีกการเติบโตหนึ่งของพวกเรา ATLAS ครับผมพวกเราก็จะมีเอ่ออะไรใหม่ ๆ ด้วย แล้วก็ผมเชื่อว่าพวกเราจะมีความเอ่อประสบการณ์มากขึ้นที่จะมอบเอ่อมอบ performance แบบใหม่ให้ทุกคนครับผมในทุกๆงาน
ครับผมสำหรับผมนะครับ ปี 2025 ตัวผมเองอยากจะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านพยายามเก่งขึ้นเรื่อยๆให้ ALIZ ภูมิใจครับผม
ครับผมในปี 2025 ผมจะพยายามเอาร่างทองกลับคืนมาเออ
เฮ้ย
จะพยายามปกติแต่แต่ชอบการกินอ่ะ ก็จะพยายามคุมหุ่นให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างที่เคยทำมาตลอดนะครับผมเพื่อเพื่อทุกคนนะครับเพื่อ ALIZ ทุกคนที่ที่รักพวกเรานะครับและจะได้แบบไม่ผิดหวังในตัวพวกเรานะครับผม
ครับ
ครับ ในปี 2025 ผมอยากเรียนจบแล้วครับ เพราะว่า
เออ
เรียนจบเรียนจบ
อยากจะเรียนจบแล้ว
อยากจะเรียนจบเลยเหรอ
จบจบจบ
ใช่
เออ
เพราะว่ามันนานเกินไปแล้ว แล้วก็ยังอยากที่จะทำสิ่งนี้แบบให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกัน
อ่า
ครับผมสำหรับปีหน้านะครับก็ช่วงนี้เห็น T-Pop กำลังจะก้าวเข้าสู่ในช่วงของเขาเรียกว่าไงไปเอ่อ go inter แล้วก็ worldwide มากขึ้นอย่างเงี้ยพวกเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ออกไปนอกประเทศเพื่อแบบไปทำให้ประเทศไทยเนี่ย
เออ
เป็นที่รู้จัก
อ่ามีคนรู้จักมากขึ้น
เป็นคนรู้จักมากขึ้นใช่ครับผม
ครับ
อ่าพูดพูดเรื่องงานไปเยอะแล้วผมคิดว่าปี 2025 เนี่ย ATLAS ทุกคนคิดว่าน่าจะต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้ว เพราะว่าปีนี้ก็แบบอ่ะป่วยบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มจากตอนนี้ก่อน
ใครป่วย
เริ่มจากคนนี้ก่อน
ตอนนี้เลย
แต่ว่ารู้สึกว่าปีหน้าอ่ะต้องนอนเยอะขึ้น ออกกำลังกายมากขึ้นกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นจะได้มีแรงเต็มร้อยเจอแฟนๆทุกคนครับ
ครับ
เดี๋ยวเราให้ ATLAS เชิญชวนคนทางบ้านมาชมไลฟ์หรือว่าออกมางานนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของตัวเองได้เลยค่ะ
พี่เจษพี่เจษ
ครับผมสำหรับเอ่อผู้ชมทางบ้านทางไลฟ์นะครับ พวกเรา ATLAS นะครับอยากจะเชิญชวน.